สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวคุณยายสายฮา มานำเสนอเมนู แกงเหลืองปักใต้นะคะ แกงหน่อไม้ดองใส่ปลากระพง ขั้นตอนแรกเราก็มาปั่นเครื่องแกงกันก่อน ใส่พริกแห้งลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกสด แล้วก็หอมกระเทียมที่เราแกะเตรียมไว้แล้วนะคะ ขมิ้น เกลือเล็กน้อย แล้วก็กะปิขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่น้ำลงไป เพื่อที่จะปั่นให้ละเอียด ปั่นไปเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียด เมื่อเราได้เครื่องแกงแล้วเราก็นำหม้อมาตั้งไฟ แล้วใส่น้ำลงไป น้ำสะอาด เพื่อที่เราจะนำมา ใส่เครื่องแกงที่เราปั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องแกง ที่เราปั่นไว้ลงไปเลยค่ะ หอมมากๆเลยถึงขั้นตอนนี้หอมเครื่องแกง เราก็ใส่ หน่อไม้ดองที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่ง เราถึงจะมาปรุงรสกันค่ะ เราก็ นำน้ำมะขามเปียกที่เราคั้นไว้นะคะ ใส่ลงไปปรุงรส สองทัพพีค่ะ แล้วตามด้วยน้ำมะนาวที่เราคั้นไว้หนึ่งทัพพี แล้วตามด้วย น้ำตาลปี๊บ เกลือเล็กน้อย น้ำปลา น้ำปลาสองทัพพีน้อยๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็พอน้ำเดือดเราก็ใส่ปลากระพงลงไป ขั้นตอนนี้ห้ามคนนะคะ ปล่อยให้น้ำเดือดจัดๆ แล้วก็ให้เนื้อปลาสุก เพราะถ้าคน จะมีกลิ่นคาว ปิดฝาหม้อเลยค่ะ พอเนื้อปลาสุกแล้วเราก็เปิดดู แล้วเราก็จะมาชิมรสอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครชอบรสแบบไหนก็สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็เติมตามความชอบใจของเราได้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ชูรสไปนิดนึงค่ะ หากชอบคลิปนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครัวคุณยายสายฮา ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณ มากๆค่ะ คุณยายสายฮากับน้องแก้มขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ